พี่น้องบ่าวสิข้าเนาะมื้อนี้ก็ มา ศาลพระภูมิเจ้าที่เนาะเนื่องจากว่าพระภูมิเจ้าที่เพิ่นให้โชคลาภครับพี่น้อง สองโตตรงๆ89ผมเองบ่าวสิข้าก็เลยมาตามต่อครับพี่น้อง ครับทำกินในถิ่นเกิดเนาะเป็นช่อง YouTube ทำกินในถิ่นเกิด มื้อนี้ก็มาสองช่องครับพี่น้องบ่าวสิงคานกับทำกินในถิ่นเกิด ว่ามื้อนั้นก็พอดี ขอสองช่องเนาะ มาขอพระภูมิเจ้าที่เพิ่น เพิ่นก็เลยให้โชคลาภไปครับพี่น้องสองโตตรงๆ ผมเองบ่าวเซงกาก็เลยมาตามต่อครับพี่น้อง มื้อนี้ได้หยังมาแน่นอ
วันนี้นะคะจะไหว้ผลหมากรากไม้ค่ะ เป็นวันขึ้นปีใหม่วันที่1 มกราคม 2567นะคะ
มันขึ้นปีใหม่นำเนาะ
ค่ะก็โอกาสดีๆนะคะก็เริ่มต้นปีใหม่นะคะก็มาเลี้ยงเกียมาไอ้นี่ผลไม้เพิ่นนะคะ
แล้วก็
ผลไม้สามอย่างแล้วก็น้ำเปล่าน้ำแดงเนาะ
ครับ อ่ะ ครับพี่น้องเฮาก็มาเอาโชคลาภหรือขอโชควาสนา ขอพรให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ พี่น้องเฮา
ถึงอย่างใส่หัวเอา
ตอนนี้ก็กำลังกล่าวบอกพระภูมิเจ้าที่ครับพี่น้องว่ามาหยังเนาะ พอดีได้โชคลาภก็มาขอพรให้อยู่ดีมีแห้งเนาะ
หน่อยนึง ถ้าได้บาทละพัน10 บาท
เอาพี่น้องเฮาก็มารอลุ้นโชคลาภนำกันครับ ตอนนี้ก็ได้ขอพระภูมิเจ้าที่แล้วว่า เออ ปีใหม่นี้ก็ให้อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย กิจการงานการงานก็ให้ดีๆขึ้นให้มีเงินมีทองใส่สุขภาพแข็งแรง ให้ทำงานก้าวหน้า ขอพร พระภูมิเจ้าที่ ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ การงานดีขึ้นเด้อ ปีใหม่นี่มื้อนี้ก็วันที่1พอดีเนาะ วันที่1พอดีก็มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคล พระภูมิเจ้าที่ ที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ คู่บ้านคู่เมือง ที่ลูกหลานเคารพนับถือมาเนาะ ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งเด้อ ในปีใหม่นี่ ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใส่ถือเลขถือเบอร์ การงานให้ดีขึ้นก้าวหน้ากว่าเก่า มื้อนี้ก็มาขอพร จากพระภูมิเจ้าที่เนาะวันที่1แล้วขึ้นปีใหม่แล้ว มื้อนี้ก็มาขอพรจากพระภูมิเจ้าที่เด้อ ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่นี่ ลูกหลาน ขอให้ลูกหลานอยู่ดีมีแฮง มีความสุขความเจริญ กิจการการงานก็ให้ดีขึ้นทุกอย่าง สุขภาพแข็งแรง ถืกเลขถืกเบอร์ร่ำรวย มีเงินมีทองใช้เด้อปู่เอ้ย มื้อนี้ก็ขึ้นปีใหม่วันที่ 1 แล้ว นับตั้งแต่มื้อนี้ไปขอให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮง มีเงินมีทองใช้เด้อปู่เด้อ มื้อนี้ก็มาขอพรแน่นี่ มื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยง บนบานศาลกล่าวไว้ มื้อนั้นก็ได้มาเลี้ยงผลไม้สามอย่างเนาะ
ค่ะ
น้ำเปล่า น้ำแดง เพราะว่าปู่ให้โชค มื้อนี้ก็ขอโชคลาภต่อ ต้อนรับปีใหม่
วันนี้มาขอโชคขอลาภต้อนรับปีใหม่นะคะ
ขอโชคขอลาภต้อนรับปีใหม่ต่อเด้อปู่เอ้ย ให้แม่นๆ ตรงๆ เลยเด้อ
ที่เก่าที่เดิมที่เคย
ให้แม่นๆ ตรงๆ
ตรงๆ นะคะ
เฮาก็มาตามด้วยกันครับพี่น้อง เพราะว่างวดวันหนึ่งเข้าสองโตตรงๆ ครับ ตอนนี้ก็จุดธูปเสี่ยงทายไว้แล้วเนาะ เฮาก็มานำมาเอาในกันครับพี่น้อง ว่าพระภูมิเจ้าที่เพิ่นสิให้ตัวใดเนาะ งวดนี้ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเลี้ยงผลไม้เพิ่นเนาะ น้ำเปล่าน้ำแดง เอาพี่น้องเฮามาตามด้วยกันครับ เฮาก็มาตามตัวเลขธูปด้วยกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นเลขหยังเนาะ ออกมาก่อน เอาตามสายตาของผมก็น่าจะเป็นเลข 3 มาแล้วพี่น้อง เลข 3 เนาะ เลข 3 มาแล้ว งวดวันหนึ่งนี่ ทั้งหมดเพิ่นให้ 489 ครับพี่น้อง 489 พอดีเลข 4 แตกถิ่ม แตกถิ่มก็คล้ายๆ เลข 8 ครับพี่น้อง ขาวๆ คล้ายๆ เลข 8 ก็เลยบ่ได้เอะใจเนาะพี่น้อง บ่ได้เอะใจว่าเพิ่นสิให้ซื้อสองตัว อันคิดตอนนั้นนะว่า โอ้ เอา 4 ถิ่มไปเลย ให้ซื้อสองตัว ก็สิเต็มๆ ครับพี่น้อง โดยที่บ่ต้องกลับเนาะ 89 เต็มๆ ครับพี่น้อง งวดหนึ่ง แต่งวดนี้ก็เลยมาตามต่อ มาเลี้ยงผลไม้ แล้วก็มาตามต่อพี่น้องเฮา เฮาก็มาเอาในกันเนาะ กับบ่าวเชียงคาน กับทำกินในถิ่นเกิดเด้อ เบิ่งสองช่องครับพี่น้อง เป็นพระภูมิเจ้าที่เนาะ ขอโชคลาภให้เพิ่น ตอนนี้ก็ 3 ออกมาเลยพี่น้อง แต่ตัวต่อไปหัวขึ้นมาแล้ว บ่ฮู้ว่าเป็นเลขหยังเนาะ น่าจะเป็นเลข 1 หรือเปล่า เอา เฮารอลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ว่าสิเป็นเลขหยังต่อไปครับ งวดวันหนึ่งเพิ่นก็ให้แม่นอีหลีครับพี่น้อง 489 แต่ว่าเลข 4 เพิ่นแตกออกไปเลย เหลือแต่ 89 สองตัวตรงๆ เนาะ เฮาก็มาตามต่อ
เดี๋ยวเราสิส่องเขาหน่อย
มื้อนี้ เออ งวดที่แล้วเป็นจังได๋แหน่ที่เฮาจุดธูปเว้าให้พี่น้องฟังแหน่
ตรงนี้เนาะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศาลพระภูมิที่อยู่หน้าสำนักงานที่เราได้ทำงานกันเนาะ บ่าวเชียงคานนะคะ หลังจากที่เฮาทำงานเสร็จเฮาก็จะมา หรือว่าก่อนเข้างานเนี่ยเฮาก็จะมาจุดธูปแบบจังซี่ล่ะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่างวดที่แล้วนี่ได้นำอยู่ ได้นำทั้งล่างทั้งบน ทั้ง 44 ทั้ง 544 นะคะ สำหรับของช่องทำกินได้ถิ่นเกิดนะคะ ปล่อยไว้ทั้งหมดสามคลิปนะคะ คลิปอีตรงนี้ แล้วก็คลิปที่อยู่ที่ของยายเก่งนะคะ สำหรับคนที่อยากได้อีกงวดนี้ ยายเก่งบอกว่าเหมือนจะฝัน แต่ว่ายังบ่ทันฝันนะคะ ก็ให้ไปติดตามอยู่ในช่องทำกินได้ถิ่นเกิดนำนะคะ ทุกคนนะคะ ก็คือมางวดนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ได้คือกัน แล้วก็เลยได้มาถวายน้ำ ถวายผลไม้เพิ่นนะคะ ถือว่าได้โชคต้อนรับปีใหม่เลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ได้ทั้ง 544 ได้ทั้ง 44 แล้วก็ได้ทั้ง 89 สำหรับหิ้งนี่นะคะ <laughs> หิ้งนี่ 899 แล้วก็อีตัวที่ยายเก่งฝันว่ารถท่านนายกที่ทำงานอยู่ที่นี่เหมือนกันนะคะ รถ เพิ่นฝันเห็นรถ แล้วก็ท่านนายกเพิ่นก็ได้ฝันเห็นว่ารถเพิ่นหาย มันก็เลยเข้ากันเลย ก็เลยอันนี้แหละค่ะ คือที่มาของคำว่าหวยนะคะ หวยที่ไปขอมาทั้งหมด 3 EP ของช่องทำกินได้ถิ่นเกิดนะคะ ทุกคน ก็คือมื้อนี้เฮามาลุ้นเลยค่ะ ตอนนี้ได้เข้า เลขได้เข้าแล้ว อธิษฐานมาเบิ่งทางนี้เลยค่ะ ลุ้น โอ้ ลุ้นบ่เข้าซ้ำ 4
ลุ้นบ่เข้า ตอนนี้ 31 มาแล้วเนาะ
ลุ้น 4 แต่ว่า 4 ยังบ่ทันมา
31 4 อยู่ล่างบ่ ออกมาแล้วครับพี่น้อง สองตัว ลุ้นตัวต่อไปเนาะ สองตัว
อันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกของปีนะคะ
ขอให้เฮงๆ หมานๆ ปังๆ กันทุกคนเนาะ คลิปแรกของปี 2567 แม่นบ่
แม่นค่ะ 67 ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็บอกผิด
เออ เอาคลิปแรกของบ่าวเชียงคานกับทำกินในถิ่นเกิดเนาะ
นะคะ คลิปแรก
นี่ก็มาขอโชคต่อ เพื่อเพิ่นเมตตาและสงสารให้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ แต่ว่าส่งท้ายปีเก่าเพิ่นให้ไปแล้ว ถ้าว่าเพิ่นให้ต้อนรับปีใหม่ พี่น้องเขาก็มาลุ้นด้วยกันเนาะ ว่าสิได้ตัวใดกัน เฮงๆ หมานๆ เด้อ ปู่เอ้ย ให้ตรงๆ สามตัวเลย
มาแล้ว โอ้ย อาคารชัดแฮง 31
31
งวดที่แล้วไปแล้วนะคะ 489 แต่เลข 4 คู่หน่อยค่ะเนาะ
ธูปรวยเนาะ พารวยบ่ ธูปตัวนี้
ของพารวย
ของพารวยครับ
โอ้ คือชัดแท้
เอาเป็นอย่างน้อจะว่าสามเด้
ฮะ
<laughs>
รุ่นสี่ งวดที่แล้วรุ่นเก้า
เออ มันจะออก
วันนี้รุ่นสี่
มันจะ 19 หรือบ่ กลมๆ ข้างเทิง
อย่าว่าเถาะ 10 เดี๋ยวนั้น
เออ 10 บ่
ศูนย์ดินะแนวนั้น
เออ หัวออกมาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ก็เลยทายกันไปก่อน
<laughs> บอกกันไปก่อน
เออ เฮงๆ หมานๆ เด้อ พระภูมิเจ้าที่ มื้อนี้ลูกหลานก็มาขอโชคลาภต้อนรับปีใหม่เนาะ ส่งท้ายปีเก่าเพิ่นก็ให้แล้ว วันนี้ก็มาขอต่อเพื่อต้อนรับปีใหม่ต้นปีเลย ต้นปี
เปิดคลิป หัวคลิปเลย
เปิดหัวปีเลย เปิดต้นปีให้มันหมานเฮงๆ ปังๆ เด้อ สามโตตรงๆ เลยงวดต่อไปนี่ เพื่อลูกหลานสิได้มีเงินมีทองใช้ตลอดปีเนาะ เออ น่าจะเป็นศูนย์เนาะ
ศูนย์อ่ะ
130 แน่นอน
ใช่
น่าจะใช่
310 โอ้ย 10 บ่ได้ออกนานแล้วเด้เนาะเออ
แม่น
เป็นตาแม่นอยู่เด้ไอ้ค่ะ เป็นที่แน่นอนนะคะ
อ๋อ เฮาก็มาลุ้นตัวที่สามด้วยกันครับพี่น้อง ตอนนี้ตัวที่สองออกมาแล้วเนาะ 31 ตัวที่สามเนี่ยยังบ่ทันชัดเท่าใดครับพี่น้อง ตัวที่สามยังไม่ชัดเท่าไหร่ คือไหม้บ่ทันหมดเนาะ เฮาก็รอลุ้นด้วยกันครับพี่น้อง ว่าจะได้ตัวใดเนาะ มื้อนี้ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันชัดเท่าใดครับพี่น้อง ตัวที่สามเนาะ เฮาก็รอลุ้น
น่าจะได้แล้วนะ นะคะ
เออ เป็นอย่างน้อยเนาะ
โอ้ น่าจะหก
หกว่ะ
น่าจะเป็นหกอ่ะ
น่าจะเป็นหกเนาะ
น่าจะเป็นหก เมื่อกี้นี่ออกมาเหมือนกับว่าจะเป็นศูนย์เลยเด้เนาะอ้าว
สาม
ไอ้ข้านมาแล้วมาแล้ว
เป็นหกจริงๆ
มาแล้ว
316 หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้เด้อพี่น้องเนาะ
โอ้ย ได้สองตัวเด้องวดนี้
หกอาจจะเป็นเก้าก็ได้เนาะ
ใช่
เออ พี่น้องเฮา
ไม่แน่เด้อบัดนี้
เพราะเลขหกส่วนมากมีแต่คนแปลหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นว่าเนาะ
นะคะ หกกับ คลิปซ้อนคลิปเลยค่ะ มื้อนี้คลิปซ้อนคลิปเลยค่ะ สำหรับไอ้ข้าน <laughs> ช่องบ่าวเชียงคานนะคะ แล้วก็ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคน
หกอาจจะกลายเป็นเก้าก็ได้เพิ่นว่าพี่น้องเฮา
หกอาจจะเป็นเก้านะคะ
หกอาจจะเป็นเก้า ตอนนี้ก็สรุปเลขก็ 316 เด้อพี่น้อง
316 ใช่ไหม
316 เลขสวยมากเลย 316 เนาะ
แบบชัดแฮง
ชัดแฮง พอดีงวดนะ งวด
วันนั้น
อ้าว วันที่ 16 ถือวันครู แม่นบ่เลยวันที่ 17 วันครูนี่ 16 วันครู
16 ปีอ้าย
เออ
ฟ้าวซื้อไว้เด้อค่ะทุกคน มาแล้ว
16 นี่ถือวันครูพอดีเลย เพราะวันที่ 16 วันครู เลขเงินเลขจะไปออกวันที่ 17 แม่นบ่
แม่นค่ะ เพราะว่าออกทุกปีเด้อค่ะ
316 ถือวันครูพอดีเลยพี่น้อง ถือวันครูพอดีเลยนี่
วันครูจะออกทุกครั้งเนาะ
แม่น อุ้ย คือจัง
ลุ้นไปเลยค่ะทุกคน
คือบังเอิญแฮงแต่พี่น้อง เอา ขอให้โชคดี ขอให้ปังๆ ทุกคนเด้อพี่น้องเฮา
มันๆ ค่ะ
คลิปนี้ก็สิพักไว้ก่อนเนาะพี่น้อง ลุ้นคลิปต่อไปนำเด้อพี่น้องเฮา ของบ่าวสังขารผมเองก็ขอสวัสดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ